จนกระทั่งทุกคนก็รู้ว่า เพื่อนของเราที่ถูกยิงเนี่ยค่อนข้างจะมี power power นะ เดี๋ยวให้ท่านสั่งก่อนนะครับ รอเพื่อนไปด้วยนะครับรอเพื่อนไปด้วย ข้างหน้ายังว่างเยอะเลยนะครับเชิญครับข้างหน้ายังว่างเยอะเลยครับ เสร็จแล้วนะครับขอบคุณมากครับ ก็ต่างคนต่างเหนื่อย ตัวท่านปลัดท่านบอกว่าท่านไปนั่งอยู่ที่เก้าอี้แบบเนี้ย แบบที่พวกเรานั่งแล้วก็นั่งไขว่ห้างนะครับเหนื่อย แล้วเพื่อนของเรานี่ก็เหนื่อยเหมือนกันเหนื่อยเหมือนกันก็นั่งสักพักหนึ่งก็เลยบอกปลัด ปลัดเทศบาลตำบลระดับเจ็ดนะครับ บอกว่าเฮ้ย ซี เจ็ด ซี เจ็ด เอาน้ำให้กินหน่อยสิ เอาน้ำมาให้กินหน่อย ปลัดก็ฉุนครับเอ๊ะเป็นลูกน้องทำไมมามาพูดกับเราอย่างนี้ เป็นลูกน้องทำไมมาพูดกับเราอย่างนี้ แต่ว่าปลัดไม่มีทางเลือก เพราะรู้อยู่ว่าอะไรเป็นอะไรนะครับก็เลยตักน้ำมาให้ มาให้ลูกน้องทาน รุ่งขึ้นเช้าท่านบอกว่าท่านก็ไปทำงานยังแค้นอยู่นะในใจอ่ะ เกียรติศักดิ์ของตำแหน่งหน้าที่และการถูกลบหลู่ครับ ถูกลบหลู่
อืม
ท่านบอกท่านบอกว่าอย่างนั้น รุ่งขึ้นเช้าเนี่ยท่านก็กลับไปที่จะไปทำงานหรือจะไปไปไหนไม่ทราบรู้สึกจะไปอบรมนะครับก็กลับไปที่เทศบาลก็ปรากฏว่าไปเจอ ลูกน้องท่านนี้นั่งนั่งรออยู่ก่อนแล้ว พอเจอหน้ากันเดินขึ้นไปบนเทศบาลเจอหน้ากัน เพื่อนข้าราชการของเราท่านนี้ท่านก็ถามปลัดขึ้นว่า ก่อนที่จะถามนะครับ ท่านบอกว่าอย่างนี้ล้วงซองมาก็ยื่นให้ ยื่นให้ปลัด แล้วบอกว่าอ้าว ซี เจ็ด เอาไปซื้อขนมให้ลูกกิน เกิดอะไรขึ้นครับดอกที่สองครับพี่น้องครับ ดอกที่สองปลัดเขาบอกว่าโอ้ผมทนไม่ได้เลยครับท่านผอ.อ้าวทนไม่ได้แล้วท่านทำยังไงอ่ะ ผมก็เดินไปที่ที่ลิ้นชักดึงลิ้นชักออกมาแล้วก็ ล้วงเอาปืนมาแล้วก็ขึ้นลำแล้วก็เดินมา แล้วก็มาถามว่าเฮ้ย วันนี้เนี่ยยังอยากกินอยู่ไหมน้ำอ่ะ แค้นมาตั้งแต่เมื่อวานครับที่ขอน้ำกิน
เออ
ยังอยากกินอยู่ไหมน้ำอ่ะ
อืมอืมอืม
พอเพื่อนเราเห็นอย่างนั้นก็กระโดดคว้าครับพอเห็นปืนเนี่ยใช่ไหม คิดว่าท่านปลัดก็คงจะมายิงนั่นแหละ ก็กอดปล้ำกันไปกอดปล้ำกันมาปืนลั่นโป้งเลยครับ สุดเลย เพื่อนเราท่านนี้สุดครับปลัดท่านบอกว่าท่านเอาเอามือขวานี่ซองคอครับ ซองคอลูกน้องเนี่ยกลัวว่าหัวจะฟาดพื้น
อืม หืม
โอ้ยังมีกระจิตกระใจอยู่นะ
อื
ขนาดเอาปืนมาขู่เขายังไปซองคอเขาอีก
ม
นะครับ จากนั้นก็เอาไปส่งโรงพยาบาลแล้วก็ ไปมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมปืน นะครับพร้อมปืน เจ้าของเวรอ่าไม่ใช่เจ้าของเวรร้อยเวรเจ้าของคดี
โอเค
ร้อยเวรไม่ใช่เจ้าของเวรนะร้อยเวรเจ้าของคดี บอกว่าปลัดเรื่องของท่านปลัดนี่ถ้าเป็นคดีอาญาเนี่ยเดี๋ยวผมจะดูให้แต่ว่าในเรื่องค่าเสียหายเนี่ยท่านจะต้องไปคุยกับผู้เสียหายเขานะ ว่าเขาจะเอายังไงเขาจะเอาแบบไหนท่านต้องไปคุยกับเขาก่อน เรื่องคดีอาญาท่านไม่ต้องเป็นห่วง ท่านปลัดก็ไปคุยกับลูกน้องที่ถูกตัวเองยิงเนี่ยโดยมิได้เจตนาเนี่ยนะครับ โอ้นั่งเงียบเลยนะครับท่านครับ พูดถึงเรื่องความชิบหายของคนอื่นเราชอบฟังครับ ไม่ว่าท่านไม่ว่าผมนะครับชอบทั้งนั้นแหละครับนะครับ บอกท่านครับ ผมขอความกรุณาจากท่านเรียกลูกน้องว่าท่านเลยนะ ผมขอความกรุณาจากท่านหน่อยได้ไหมเรื่องอะไรล่ะ สี่เจ็ด
เออ
คือลูกน้องเนี่ยถูกลูกพี่ยิง รู้สึกไปอยู่โรงพยาบาลสามวันหรือห้าวันก็ออกมา ออกมาแล้วปิดพลาสเตอร์ข้างหน้าข้างหลังครับท่านครับ ไม่โดนอะไรเลยเขาว่าอย่างนั้น
อืม
เขาว่าอย่างนั้นนะครับผมไม่เห็น ไม่โดนอะไรเลย เข้าใจว่าไส้มันหลบหรือเปล่าครับท่านนะ ไส้หลบลูกกระสุนหรือเปล่า หรือว่าเฉียดเฉียดยังไงไม่ไม่แน่ใจนะครับอันนี้จากคำบอกเล่า เขาบอกว่าโอ้ สี่เจ็ดไม่ได้แล้วนะ ถ้าเผื่อจะมาขออย่างนี้เนี่ย มันไม่มีร่างกายให้คนไว้ยิงเล่นนะ เอาขอแสนหนึ่งแล้วกัน ขอแสนหนึ่ง พอบอกว่าขอแสนหนึ่งเนี่ยปลัดแกก็ไม่รู้จะไปเอาเงินที่ไหน ขอประทานอภัยปลัดเป็นคนต่างจังหวัดนะครับไปอยู่ที่นั่น ตัวเดียวไม่ใช่ตัวเดียวครับไม่ใช่ตัวเดียวอันเดียวนะ ไปอยู่ตัวคนเดียว ไม่มีเพื่อน ท่านบอกว่าท่านผอ.ครับ ผมเนี่ย ไม่มีรายได้อื่นเลย เขาขอผมมาแสนหนึ่งผมจะเอาเงินที่ไหนให้เขา ผมไม่มีรายได้ เวลาปิดงานก็นายก
<chuckles>
กับผู้ที่เกี่ยวข้องเขาเอาไปผมเป็นปลัดเนี่ยนั่งมองตาปริบๆเลยว่าอย่างนั้น ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาให้เขาก็คิดไม่ตกโอ้โหขอตั้งแสนหนึ่ง คิดอยู่หลายวันครับท้ายที่สุดก็หาทางออกไม่ได้ปลัดเนี่ยอายุประมาณสักสี่สิบปลายๆนะมีลูกอ่ะยังเล็กอยู่เลยครับ ลูกปลัดยังเล็กอยู่เลย ยังไม่เข้าอนุบาลด้วยซ้ำไม่ไม่รู้ไปทำอะไรอยู่นะ เนี่ยพวกปลัดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้นะพวกเราที่เป็นปลัดนะไม่ชอบมีเมียเร็วครับ เกรงว่าจะหมดโอกาสสนุกสนานหรือไงไม่ทราบบางคนแต่งงานอายุห้าสิบกว่าอย่างเงี้ย ท่านสังเกตไหม บรรดาท่านปลัดเนี่ยนั่งอยู่แถวนี้ไม่ทราบแต่งกันบ้างหรือยังครับเนี่ยแถวเนี้ย ทีมงานเนี่ย ยังใช่ไหมครับอ๋อยังโสดใช่ไหม แถวนี้ยังโสดนะครับแต่ไม่บริสุทธิ์ครับท่านครับ ลูกก็ยังเล็กนะครับแฟนก็ไม่มีอาชีพ จะเอาเงินที่ไหน ไอ้ค่าเล็กๆน้อยๆก็ไม่มีโอกาสได้กับเขา ตัดสินใจครับโลกนี้ไม่ควรที่จะอยู่แล้วไม่โสภาสำหรับเรา ว่าแล้วท่านก็กินยาตายครับ ท่านปลัดกินยาตายเมื่อเดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยไอ้กรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปลัดกินยาตาย เดชะบุญครับคาดยังไม่ถึง เมียมาเจอครับเอาไปส่งโรงพยาบาลล้างท้องทัน พอกลับมาอีกก็คิด พายเรืออยู่ในอ่างวนอยู่นั่นแหละ เราจะทำยังไงเขาเอาตั้งแสนนึงยิงเข้าไปแล้วอ่ะทั้งทั้งที่ไม่ได้เจตนาเราทำไงอ่ะ เดี๋ยวจะเจอโน่นเจอนี่เจอนั่นสารพัด ท้ายที่สุดไม่ไหวครับกินยาตายอีกครับพี่น้องครับ กินยาตายอีกรอบสองกินหนักกว่าเดิมนะตอนนั้นนี่กำหนึ่งอันนี้สองกำครับท่านครับ ปรากฏว่าเมียมาเจออีกครับ เอาไปล้างท้อง เรียบร้อย ไม่ตาย ไม่ตาย ตอนนี้มาอยู่ได้หลายวัน ก็ครุ่นคิดเรื่องหนึ่งแล้วจะทำยังไง เอาเงินที่ไหนมาให้เขาตั้งแสนนึงอะ ไม่มีปัญญาหรอก เอาวะตายก็ตายวะ นึกขึ้นได้ว่าสองครั้งกินยาไม่ตายครับ ถ้ากินอีกครั้งนี้อาจจะไม่ตายอีกว่าแล้วก็ตัดสินใจผูกคอตาย ท่านทั้งหลายครับ ท่านปลัดหาเชือกมะลิลามาทำเป็นบ่วง กำลังจะผูกคอตายนึกขึ้นได้ว่ามีอาจารย์ที่ชื่อผอ.ประวิตรครับ
อืม
นึกขึ้นได้คนเราพอจะตายเนี่ยมัน